สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟทองคำรอบเช้าวันที่ สิบเจ็ด นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ่อ ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงสี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวผมขยับจอกัน โอเค อ่ะ มาดูทองคำกัน เมื่อคืน เมื่อคืนเรา เราจบทองคำมันไว้ที่ตรงไหนแล้วอะเมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนมองกันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมซ่อน ซ่อนฟิโบนัชชีก่อนดีกว่า มันดูแล้วตาลาย ช่วยเดย์พอเดี๋ยวซ่อนก่อน ซ่อนก่อน กลัวคนอื่นดูแล้วงง ไอ้นี่ก็ควรจะเอาออกนะ ปิด price ask price เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นเส้นแล้วงง โอเค คร่าวๆตามนี้ก่อนนะครับ เมื่อคืนเรามองกันว่า ตอนที่เราไลฟ์เมื่อคืนเนี่ย ตอนเราวางแผนนะ มันยัง มันยังไม่ได้หลุด สิบห้า นาที ตอนที่เราวางแผนเนี่ย นี่ สิบห้า นาทีนะ เรามองกันว่า แนวรับนี้เป็นแนวรับสำคัญของ สิบห้า นาทีนะครับ เส้นนี้ แล้วเรามองว่า เอ่อ ตอนนั้นมันอยู่แถวๆนี้ แถวๆนี้ เราบอกว่า มันมีท่าทางเหมือนจะหลุดนะ ถ้ามันหลุดเนี่ย มันจะมีอาการแบบหนึ่งคือหลุดนี้ หลุด สิบห้า นาทีนะครับ แต่ไม่ควรหลุดแนวรับของ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าทำทรงนี้ให้บาย หรือทำทรงนี้ ก็บายได้ เงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขนี้คือห้ามหลุดแนวรับของ หนึ่ง ชั่วโมง ขาบายยังทำได้ แล้วเราก็มองกันว่าแล้วกำลังตอนกำลังไลฟ์มันก็หลุดหลุด สิบห้า นาทีเลย แต่ยังไม่หลุด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็มองว่าคือขาบายเนี่ย ใครจะเล่นขาบายเนี่ย มันต้องไม่ได้นอนเมื่อคืน ถ้ามันจะทำทรงแบบที่ว่าให้นะ เพราะมันจะเกิดขึ้นหลังสี่ทุ่มแน่ อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยมามองว่า ในหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันน่าจะหลุดตอนนั้นที่เราคุยกันท้ายๆคลิปลองไปดูนะครับเราบอกว่าในหนึ่งชั่วโมงมันน่าจะหลุดไหมถ้ามันหลุดอ่ะวิธีการเล่นที่ง่ายที่สุดที่เราตื่นมาเล่นได้นะ เพราะจะถ้าเราเล่นกลางวันนะคือมันหลุดสิบห้านาที แล้วก็หลุดชั่วโมง เราพูดอย่างนั้นไหมนะให้มันหลุดชั่วโมงก่อน พอหลุดชั่วโมงมันเล่นง่ายแล้ว ให้รอขึ้นไป overbought เด้งแล้ว short sell นะครับ ไม่ใช่ time frame สิบห้านะครับหมายถึงบน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ผมเปิดไปที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าความหมายคือ time frame หนึ่งชั่วโมงลงมา เด้งขึ้น จบการเด้ง short ตอนนั้นมองอย่างนี้ เป้าหมายคือเป้ากำไรนะ หนึ่ง oversold อีกครั้งของ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง หรือสี่ชั่วโมงแล้วแต่โลกที่เราคุยกันจริงๆมันแล้วแต่ทรงกราฟครับณเวลานั้น นั่นคือที่วางแผนที่ผ่านมา ทีนี้มันก็เฉลยแล้วว่า หนึ่งชั่วโมงหลุดมาจริงๆวันนี้เนี่ยหลุดมาแล้ว นะครับ ลองวัดเป้าการลงของหนึ่งชั่วโมงดูนะครับว่ามันควรจะลงไปถึงไหน เมื่อกี้เราซ่อนมันไว้ที่ระดับ day ตีใหม่เลยดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยไปลบพวกนู้น หนึ่งชั่วโมง หลุดลงมาแล้วนะครับลงมายังไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยคือหลุดแนวรับของสองชั่วโมงด้วย แล้วก็มีเป้าการลงเนี่ยครับ สองร้อย สองร้อยหกสิบเอ็ด สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก นี่คือกรณีมองว่ามันจะลงนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้หลังจากหนึ่งชั่วโมงหลุดเนี่ยผมให้สังเกตอะไรนะ หนึ่งชั่วโมงหลุดมาหนึ่ง oversold เนี่ย มันทำให้สี่ชั่วโมง oversold ด้วยเลย สี่ชั่วโมงลงมา oversold เรียบร้อยไปแล้วนะครับ มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า ถ้ามันจบขาย่อในสี่ชั่วโมงนะ มันก็ขึ้นได้เลยนะครับ <laughs> ทำเล่นไป เพราะอะไร เพราะสี่ชั่วโมงยังเป็นการขึ้นอย่างชัดเจน ดังนั้น แผนเดิมที่บอกหนึ่งชั่วโมง overbought แล้ว short ยังทำได้ไหม ยังทำได้นะ ไม่ใช่ทำไม่ได้ แต่อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ เพราะสี่ชั่วโมงเองขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วเหมือนกันนะ เดิมๆเนี่ยในความตั้งใจเดิมที่เราวางแผนหนึ่งชั่วโมงเนี่ย โดยธรรมชาติของการลงเนี่ยสี่ชั่วโมง โดยส่วนใหญ่แล้วกันของหนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงเนี่ย ผมให้สีแดงเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงมันจะลงมาหลุด oversold หนึ่งครั้งทำ overbought หนึ่งครั้ง แล้วถ้าจะลงก็ลงต่อไป โดยที่สี่ชั่วโมงเองเนี่ยผมสมมุติให้เป็นเส้นสีเขียวแล้วกัน โดยที่สี่ชั่วโมงเองเนี่ยมันก็จะทำอาการแค่อย่างนี้ และ Sto ของสี่ชั่วโมงอ่ะเพิ่งมาเอานึกออกใช่ไหมเพิ่งมา overbought เอาใหม่ใหม่ Sto สี่ชั่วโมงไม่ควรจะ overbought ตอนนี้ ถ้าแบบที่เราคิดนะ มันควรจะมา overbought แถวนี้อ่าถ้าผมลากหนึ่ง Sto หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมันก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ และอย่างนี้ อย่างนั้นเรามองว่าเป็นจบการลงได้ แล้วค่อย buy ตรงนี้ได้ การ short ตรงนี้มันเลยมีคำใหญ่ โอกาสเป็นคำใหญ่ได้ พอนึกภาพออกนะครับ แต่พอปัจจุบันเนี่ยสี่ชั่วโมงเองอะตัวมันนะถึง oversold ซะแล้ว เหมือนที่ผมบอกว่าต้องระวังเพราะมันพร้อมเด้งตลอดเวลา แต่มันคงไม่อยู่ๆฟึกฟึกไปแล้วครับ มันจะมีการทำทรงใน time frame เล็กๆให้เราเห็นบ้างนะครับ นี่เป็นไอเดียก่อนนะ เพราะฉะนั้นมองในสี่ชั่วโมง ผมดอกจันว่า oversold เรียบร้อย รอเด้ง เข้า buy เมื่อมีสัญญาณ ดังนั้นใครเล่นบน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยครับ ไม่ใช่เล่นจังหวะ short นะครับ คุณต้องรอจังหวะ oversold ซึ่ง oversold แล้ว คุณรอเด้งเข้า buy เมื่อมีสัญญาณนะครับ ไม่ใช่ short นั้นในสี่ชั่วโมง แล้วถ้าหนึ่งชั่วโมงลงต่อสี่ชั่วโมงจะเป็นยังไงอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็จะลากเลื้อยที่ Sto ของสี่ชั่วโมง ในขณะที่ Sto ของหนึ่งชั่วโมงมันจะขึ้นครบรอบของมัน ไอเดียตรงนี้พอนึกออกนะครับ เพราะฉะนั้น ผมใช้คำว่ารอนะต้องสำคัญคือต้องให้รอสัญญาณนะครับ สัญญาณไม่เกิดไม่เข้า buy นะ แต่กลยุทธ์คือรอ buy ในสี่ชั่วโมง จบ วางแผนข้อที่หนึ่ง วางแผนข้อที่สอง อันนี้คือเราวางแผนไว้เมื่อวานคือลงมาหลุด low เด้งขึ้นหนึ่ง overbought short ยังมีโอกาสทำได้นะครับ มันจะเกิดหนึ่งสองกรณีนะครับ ในกรณีที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมง กรณีที่หนึ่งคือ ยก low เหมือนที่ว่า short ข้างบนถ้ายก low อย่างนี้ก็ ก็ต้องปิดนะ ถ้ามันไม่หลุด low นี้ต้องปิดนะครับ นี่นี่ แล้วตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น buy แทนนะครับ ถ้า buy ตรงนี้ก็รอทำกำไรที่สี่ชั่วโมงหนึ่ง overbought เลย นี่คือกำไรคำใหญ่เลย เพราะเราไปเอากำไรที่สี่ชั่วโมง กรณีที่สอง ลงต่อมาถึงเป้าพวกนี้ ไม่ครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยเป้าพวกนี้ไม่ได้ใช้ละ ต้องมีการวัดกันใหม่แล้วกัน ค่อยไปวัดตอนนั้นนะครับ วัดเป้าเท่าไหร่ สองคือหลุด low หลุด low นี่ขา sell ที่ sell มาตรงนี้ทำไงครับ ก็ถือไปแค่นั้นเองครับ ในสี่ชั่วโมงก็จะเกิดอาการเหมือนที่เราคุยคือ Sto ของสี่ชั่วโมงมันก็จะ จะยึกยักอย่างเงี้ย มันจะแยกขาดจาก Sto ของหนึ่งชั่วโมง คือตอนนี้ถ้าเราดู Sto หนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงมันรวมกันอยู่ ผมให้ดูนะ Sto หนึ่งชั่วโมง การลงครั้งนี้หนึ่งชั่วโมงลงมาหนึ่งครั้ง overbought เลย สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเห็นไหม สี่ชั่วโมงก็ลงมาหนึ่งครั้งเหมือนกัน Sto มันรวมกันอยู่ครับ ผมเลยเตือนให้ระวังการกลับตัว ทีนี้คนเล่น buy ก็รู้แล้วเล่นยังไง คนเล่น short ก็รู้แล้วเล่นยังไงนะครับ ไปดู time frame ด้วยกัน เข้ายังไงดี สิบห้านาที มันก็เหมือนเดิมนะครับ ทรงที่ผมชอบก็คืออย่างเงี้ยฮะ สิบห้านาทีนะครับ เอาขา short ก่อนดีกว่า ขา short เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออย่างนี้แล้วอย่างนี้ก็ได้นะครับในสิบห้านาทีนะ เอ็ม สิบห้า มันจะเกิดรูปแบบนี้ก็คือ จุดนี้จะเป็นหนึ่งชั่วโมง overbought พอดีนะครับมันต้องสัมพันธ์กันนะถ้าไม่สัมพันธ์กันแบบที่ว่ามันต้องมองใหม่นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือเปิดเปิด sell ได้ เปิด short ได้นะครับ เป็นผมก็จะเปิดตรงนี้ นะครับ อย่างที่สอง อย่างที่สองนี่ ที่เรามองว่าหนึ่งชั่วโมงมัน overbought ใช่ไหม นี่นี่สิบห้านาที overbought อย่างนี้ไหมแต่หนึ่งชั่วโมงเราบอกมัน overbought แล้วลงมาไม่ oversold แล้วต้องรีบทำกำไรนะครับถ้าไม่ลงมา oversold แต่ไม่หลุด low ตรงนี้ ให้ขา short ระวังจำกันได้ใช่ไหมกี้ ถ้าอย่างนั้น เอ็ม สิบห้า มันควรทำทรงอย่างนี้ครับ ตรงนี้นะครับหยักหยักอย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นายก low เมื่อไหร่นี้เปิด buy นะครับในสิบห้าเอาคำโตนะครับ บน เอช สี่ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับทองคำ เดี๋ยวค่อยไปย่อยกันต่อตอนนี้วัด Fibo อะไรไม่ได้รอมันเด้งรอบนี้ให้จบก่อนว่ามันทำทรงอยู่แบบไหน แต่แอบคิดว่าถ้าอย่างนี้ก็เล่นง่าย <laughs> เราชอบเล่นง่ายซึ่งมันไม่ค่อยมาให้ แต่ถ้ามันมาเราได้ตังค์ครับ โอ้ กลับมานั่งดีๆก่อน ไหลนะครับไหลต่อไปมาดูบิตคอยดีกว่า บิตคอยเมื่อคืนเราว่าไงอ่ะ บิตคอยบอกว่าตกรถ แล้วก็ บิตคอยนี่ไม่ค่อยอยู่ในหัวผมเท่าไหร่ บิตคอยเราบอกว่าตกรถ บิตคอยเราคิดว่าไงวะเดี๋ยวขอดูคลิปเมื่อคืนแป๊บนะครับ บิตคอยอ่ะ อันนี้ไหมครับ
พอเมื่อคืนนี้เรา
ไม่ใช่อันนี้อ๋ออยู่นี่ครับอยู่ในวิเคราะห์
ใครที่
อยู่ที่วิเคราะห์ยังไงจำไม่ได้เมื่อคืน
รู้จังหวะ นี่ต้องตีละเอียดอีกนะเนี่ย
อ๋อรู้สึกเราจะมองว่ามันวิ่งตามสิบห้านาที ก็คือเราคิดว่ามันวิ่งตามสิบห้านาที
เอาหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีไว้ แล้ว
ให้ sell ที่ เอช หนึ่ง ให้ sell หนึ่งชั่วโมง overbought
ถัดจากนั้น
เมื่อคืนคิดไปอย่างนี้นะครับ
จะลงต่อมันจะวิ่งไปหาเป้าหลักบน เอช หนึ่ง หนึ่งชั่วโมง เอาชัวร์ๆ
อ่ะ
ก็ไปดู time frame เล็กประกอบ
เหมือนกัน
การเด้งของหนึ่งชั่วโมงรอบนี้ หน้าตา สิบห้า นาที แล้วก็ลง หรือ ห้า นาทีนะ ไม่รู้จะเกิดที่ไหน
ครับ
การเด้งของหนึ่งชั่วโมงรอบนี้
คือเมื่อคืนที่เราคิดไว้ ที่เราคิดไว้เมื่อคืนนะวางแผนไว้คือใน
ทำท่า อีกรอบ
Bitcoin เนี่ย เรามองว่าถ้ามันเด้งที่หนึ่งชั่วโมงนะครับ รอเด้งหนึ่ง overbought แล้วเปิด short นะครับ ซึ่งถ้าไม่หลุด low ต้องปิดขาขา short หรือขา sell นะครับ แล้วเตรียม buy แทนตรงนี้นะฮะมาดูมาดูตลาดเฉลยกันว่ามันเฉลยยังไงดูตลาดเฉลยกัน ในหนึ่งชั่วโมง ตลาดบอกว่าเมื่อคืนขึ้นไปเกือบ overbought แต่ยังไม่ overbought สรุปยังไม่ทำอะไรนะครับ ในหนึ่งชั่วโมง ยังไม่มีสัญญาณให้ short นะครับ ไม่มีสัญญาณให้ long ด้วยเพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ overbought เห็นไหม มันจะอย่างนี้แล้วเปิด long เปิด buy ก็ยังไม่ได้ ยังเล่นไม่ได้ในหนึ่งชั่วโมงอยู่ในกรอบอยู่ครับ ย่อยมา time frame ห้านาที โอ้โหห้านาทีนี่ สวยนะเนี่ย ห้านาทีตั้งไข่ ก็ต่อ ก็ต่อหลุด ตั้งไข่สองลูก ห้านาทีก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรสิบห้านาทีก็ยังไม่มีอะไร แอบมองเหมือนหัวนี้หายไปแล้วจากการขึ้นรอบนี้ สิบห้านาที ผมแยกกราฟแค่นี้ เอาไว้ดู เราได้เข้าใจง่ายครับ ไม่ต้องมาไล่ดูกันทุกกราฟ ทั้งกราฟไม่ทุกกราฟ สิบห้านาทีผมมองว่า ใน time frame นี้นะ ไม่จำเป็นต้องมองกราฟทางนี้แล้วช่างมัน ช่างมันฉันไม่แคร์ ช่างมันฉันไม่แคร์ นี่คือจุดสูงสุดของกราฟที่เหลือ สิบห้านาทีมองเป็นขาลงได้ เมื่อมันหลุดโลนี้ครับ หลุดยัง หลุดไปแล้วเนี่ย ไม่หลุดไปแล้ว หลุดโลไปแล้วนะ แต่หลุดไส้หลุดไปแล้ว สิบห้าทีมองเป็นขาลงแล้วครับ ขาลงรอบใหม่แล้วกัน บอกขาลงก็ไม่ได้อีกเพราะมันก็ขาลงอยู่แล้ว เอาใหม่ จะใช้ไปสิบห้าทีมองเป็นขาลง ก็ไม่เชิง เอาใหม่ใหม่ ใช้คำนี้ดีกว่า สิบห้านาทีเนี่ยต้องมองว่ามันอยู่ในกรอบนี้มากกว่าผมว่า เพราะนี่เป็นการนับใหม่เนี่ย นี่คือโล โลยก ไฮลด โลลด คือมันก็ยังแกว่งในกรอบเป็นไซด์เวย์ในกรอบมากกว่า สิบห้า นาที ขึ้นไปใกล้ๆแถวนี้ short ได้ stop loss ใกล้นะครับ short แล้วก็วาง stop loss ตรงนี้นี่แหละ ลงมาแถวนี้ buy ไหม ไปดู time frame ใหญ่ครับ ว่าควรอยู่หน้า buy ไหม time frame ใหญ่ time frame frame ใหญ่เป็นขาลง สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเพิ่งหลุดเลย สี่ชั่วโมงเนี่ยเพิ่งหลุดเลย เพิ่งหลุดสี่ชั่วโมง แต่จะเด้งได้ ผมอยู่ขา short ผมอยู่ขา sell ดีกว่า ผมรอขึ้นดีกว่า ผิดถูกไม่เป็นไร แต่ผมรอให้มันขึ้นมาใกล้ๆกรอบบนเนี่ย สองกรอบเนี้ย แล้วผมค่อย sell ดีกว่า ถ้าจะเล่นนะ ถ้าให้ buy ตรงนี้ถามว่ากล้าไหมก็ไม่ไม่ไม่กล้าครับ มันทำได้นะไม่ได้ทำไม่ได้ มันอาจจะอย่างนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็เบรกแล้ววิ่งเลยก็ได้ก็เป็นได้ เพื่อทำให้กราฟหนึ่งชั่วโมง กับสี่ชั่วโมง เด้งสักรอบหนึ่ง มี divergence ให้เห็นแล้ว ในสองชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมง ได้ทั้งสองกรณีครับ สรุปแล้วจะ buy แถวๆนี้ก็ได้ buy ให้ใกล้กรอบล่างไว้ stop loss ได้สั้นนะครับ buy ใกล้กรอบนี้ แล้วก็บวก stop loss ที่ ที่กรอบล่างนะครับ sell ใกล้กรอบบน บวก stop loss ไว้นะครับ แบบไหนก็ได้ครับ เพราะมันก็มีโอกาสนะที่ buy ตรงนี้แล้ว หนึ่งชั่วโมงได้หนึ่ง overbought เนี่ยก็ได้กำไรอยู่เหมือนกัน เพราะมันทำ divergence ให้เห็น แต่ถ้าจะเล่นตามเทรนด์ก็ก็รอขึ้นไปแล้ว sell เนี่ยช็อตเนี้ยใคร sell ได้ก็ดีใจด้วยนะครับ ขึ้นไปบนกรอบแล้ว sell หกหมื่นหนึ่งมาเป็น ประมาณห้าหมื่นเก้า หกหนึ่งศูนย์ ห้าเก้ากว่า สองพันกว่า point นะครับ ประมาณพันกว่า point พัน พันหกมั้งพันหกพันเจ็ด ก็สิบหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ หากจังหวะเข้าออกสักสี่ เปอร์เซ็นต์ก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่ช็อตนี้ จบครับวิเคราะห์ทองคำกับบิตคอยน์ มีทั้งสองอันนะครับว่าขา buy มองไงขา sell มองไงนะครับ แล้วก็รอดูว่ากราฟมาแบบไหน action ตามนั้นครับ อย่า bias นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ